นั่งร้านใช้ได้ยัง ใช้ได้แล้วนะ ได้แล้ว <laughs> คือเดี๋ยวอย่างนี้เนาะถ้าสมมุติว่า อันไหนที่เราคิดว่า มันยุ่งยากเกินไปมันอาจจะไม่เป็นไปตามข้อกำหนดเราคุยได้หลายคนนะไม่ใช่ว่าคนนี้มาตัดสินใจให้เราแล้วเราต้องตามนั้นอย่างเดียวนะถ้าเราคิดว่าเอ้ย มันยุ่งยากไปหรือเปล่าครับมันสมควรจะเป็นอย่างนี้ผมเคยทำมาอย่างนี้หรือระเบียบคู่มือบอกไว้อย่างนี้นะเราคุยได้หลายคนนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามันจะช้าไม่ใช่อะไร อันไหนที่ มันจะง่ายกลับกลายเป็นว่ายุ่งยาก เนาะงั้นก็คุยกันหลายคนเน้นย้ำแล้วกันส่วนเรื่องอื่นก็พี่ๆเน้นย้ำไปหมดแล้วนะเราเริ่มปรับตัวกันได้เยอะแล้วนะได้เยอะแล้วนะครับแล้วก็ส่วนอันไหนที่เรายังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจก็อย่างเงี้ยแหละคุยกันเยอะๆถามพี่ๆคนเก่าถาม คุณอาก็ได้แล้วก็ถาม safety ก็ได้เจอใครก็ถามเยอะๆนะครับจะได้มีข้อมูลเยอะๆในการตัดสินใจนะเพราะแต่ละคนเราไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะเพราะแต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันแต่สิ่งไหนที่มันจะล้อกับความปลอดภัยเป็นระเบียบข้อกำหนดแล้วงานเราเดินไปได้อย่างสะดวกอ่ะ อันนี้ให้เราทำ มันจะได้ไม่สะดุดฝากไว้ด้วยครับ